แนะนำบท Al Muddathir Al Muddathir เป็นบทมักกิยะห์มีห้าสิบหกโองการ เรื่องราวของบทนี้เช่นเดียวกับบทก่อนๆนี้ คือบท อัลมุซซัมมิล โดยกล่าวถึงมุมหนึ่งของการดำรงชีวิต และบุคลิกของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยเหตุนี้จึงถูกขนานนามว่า Al Muddathir บทได้เริ่มด้วยการใช้ให้ท่านรอซูล ลุกขึ้นมาทำหน้าที่เผยแผ่เชิญชวนด้วยความขยันขันแข็ง กล่าวตักเตือนพวกปฏิเสธ และอดทนต่อการทำร้ายของเหล่าคนชั่ว จนกว่าอัลลอฮ์จะทรงตัดสินระหว่างท่านกับพวกเขา ต่อมาบทได้กล่าวตักเตือนและเตือนสำทับบรรดาคนชั่วเหล่านั้น ให้รำลึกถึงวัน อันยากลำบากยิ่งสำหรับพวกเขาที่จะต้องประสบ บทนี้ได้กล่าวถึงเรื่องราวของผู้ชั่วช้า คืออัลวาลิด อิบนุล มุกีเราะห์ ซึ่งได้ฟังอัลกุรอานและทรงรู้ว่าเป็นคำกล่าวของอัลลอฮ์ แต่เนื่องจากการเป็นหัวหน้าและยังคงมีความรักและห่วงใยต่อตำแหน่ง เขาจึงอ้างว่าอัลกุรอานเป็นมายากล และว่ามูฮัมหมัดเป็นนักเล่นกล บทนี้ได้กล่าวถึงไฟนรกซึ่งอัลลอฮ์ได้สัญญาไว้กับพวกปฏิเสธ ได้กล่าวถึงประตูนรกและยามเฝ้าประตูนรก ซึ่งพวกเขาได้รับมอบหมายลงโทษแก่ชาวนรก ตลอดจนจำนวนของยามเฝ้าประตูนรก และเคล็ดลับในการกำหนดจำนวนของพวกเขาเช่นนั้น บทนี้ได้สาบานด้วยดวงจันทร์ และแสงนวลของมัน และด้วยยามเช้าเมื่อมันทอแสงว่า นรกนั้นเป็นหนึ่งในความหายนะอันใหญ่หลวง ต่อมาในบทได้กล่าวถึงการสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่างบรรดามุมินผู้ศรัทธา และพวกคนชั่วในสาเหตุที่พวกเขาเข้าสู่นรก บทนี้ ได้จบลงด้วยการชี้แจงถึงสาเหตุที่พวกมุชริกีนไม่ยอมศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
يا أيها Al Muddathir
โอ้ ผู้ห่มกายอยู่นั้น
قم فأنذر
จงลุกขึ้น และประกาศตักเตือน
وربك فكبر
และแด่พระผู้อภิบาลของเจ้าจงให้ความเกรียงไกร
وثيابك فطهر
และเสื้อผ้าของเจ้าจงทำให้สะอาดเสีย
والرجز فاهجر
และสิ่งสกปรกก็จงหลบหลีกให้ห่างเสีย
ولا تمنن تستكثر
และอย่าทำคุณเพื่อหวังการตอบแทนอันมากมาย
ولربك فاصبر.
และเพื่อพระผู้อภิบาลของเจ้าเท่านั้น เจ้าจงอดทน
فإذا نقر في الناقور
เมื่อเสียงเป่าถูกเป่าขึ้น
فذلك يومئذ عسير.
นั่นคือวันนั้นเป็นวันแห่งความยากลำบาก
على الكافرين غير يسير.
แก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย
ذرني ومن خلقت وحيدا
จงปล่อยข้าไว้กับผู้ที่ข้าได้สร้างเขาไว้แต่ลำพังเถิด
وجعلت له مالا ممدودا
และข้าได้ทำให้เขามีทรัพย์สมบัติอย่างเหลือล้น
وبنين شهودا
และลูกหลานที่พรั่งพร้อม
ومهدت له تمهيدا
และข้าได้ทำให้เขาสุขสบายอย่างราบรื่น
ثم يطمع أن أزيد.
แล้วเขายังโลภที่จะให้ข้าเพิ่มพูนแก่เขาอีก
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
เปล่าเลยเพราะว่าเขาเป็นผู้ดื้อรั้นต่อสัญญาณต่างๆของเรา
سأرهقه صعودا.
ในไม่ช้าข้าจะเพิ่มความยากลำบากให้แก่เขา
إنه فكر وقدر.
แท้จริงเขาได้ใคร่ครวญและคาดคะเน
فقتل كيف قدر.
ดังนั้นเขาต้องได้รับความหายนะและเขาจะคาดคะเนได้อย่างไร
ثم قتل كيف قدر.
แล้วเขาต้องได้รับความหายนะเขาจะคาดคะเนได้อย่างไร
ثم نظر.
แล้วเขาได้ตรึกตรอง
ثم عبس وبسر.
แล้วเขาทำหน้าบูดบึ้งและทำหน้านิ่วคิ้วขมวด
ثم أدبر واستكبر.
แล้วเขาก็ผินหลังออกไปและหยิ่งพยอง
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
แล้วเขาได้กล่าวว่านี่ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากเป็นมายากลที่สืบทอดกันมา
إن هذا إلا قول البشر.
นี่ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากเป็นคำพูดของปุถุชนธรรมดา
سأصليه سقر.
ในไม่ช้าข้าจะโยนเขาเข้าสู่กองไฟที่เผาไหม้
وما أدراك ما سقر.
และอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ได้ว่าสิ่งที่เผาไหม้นั้นคืออะไร
لا تبقي ولا تذر.
มันจะไม่เหลืออะไรเลยและมันจะไม่ปล่อยผู้ใดให้คงเหลือไว้
لواحة للبشر.
มันจะเผาไหม้ผิวหนังจนไหม้เกรียม
عليها تسعة عشر.
เหนือมันมีมาลาอิกะฮ์สิบเก้าท่าน
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون.
وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
และเราไม่ได้แต่งตั้งผู้ใดเป็นยามเฝ้าประตูนรก นอกจากมาเลกาเท่านั้น และเราไม่ได้กำหนดจำนวนของพวกเขาไว้ เว้นแต่เพื่อเป็นการทดสอบแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา เพื่อบรรดาชาวคัมภีร์จะได้เชื่อมั่น และบรรดาผู้ศรัทธาจะได้เพิ่มพูนการศรัทธา และบรรดาชาวคัมภีร์รวมทั้งบรรดาผู้ศรัทธาจะไม่ต้องสงสัย และเพื่อบรรดาผู้ในหัวใจของพวกเขามีโรครวมทั้งบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่า อัลลอฮ์ทรงประสงค์อะไรด้วยอุปมานี้ เช่นนั้นแหละพระองค์จะทรงทำให้ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์หลงทาง และจะทรงให้ทางนำแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และไม่มีผู้ใดรู้จำนวนไพร่พลของพระผู้อภิบาลของเจ้า นอกจากพระองค์ และนี่ไม่ใช่อื่นใดนอกจากเป็นข้อตักเตือนแก่มนุษย์
كلا والقمر
เปล่าเลย ขอสาบานด้วยดวงจันทร์
والليل إذ أدبر
ขอสาบานด้วยกลางคืนเมื่อมันคล้อยไป
والصبح إذا أسفر
ขอสาบานด้วยยามเช้าเมื่อมันทอแสง
إنها لإحدى الكبر
แท้จริงนรกนั้นแน่นอนเป็นหนึ่งในความหายนะอันใหญ่หลวง
نذيرا للبشر
เพื่อเป็นการเตือนสำทับแก่มนุษย์
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
สำหรับผู้ที่ประสงค์ในหมู่พวกเจ้าจะรุดหน้าไปสู่ความดีหรือจะรั้งท้ายเพื่อกระทำความชั่ว
كل نفس بما كسبت رهينة
แต่ละชีวิตย่อมถูกค้ำประกันด้วยสิ่งที่มันขนขวายไว้
إلا أصحاب اليمين
ยกเว้นบรรดาผู้อยู่เบื้องขวา
في جنات يتساءلون.
อยู่ในสวนสวรรค์อันหลากหลาย พวกเขาจะไต่ถามซึ่งกันและกัน
عن المجرمين.
เกี่ยวกับพวกที่กระทำความผิด
ما سلككم في سقر؟
อะไรที่นำพวกเจ้าเข้าสู่กองไฟที่เผาไหม้
قالوا لم نك من المصلين.
พวกเขากล่าวว่าเราไม่ได้อยู่ในหมู่ผู้ทำละหมาด
ولم نك نطعم المسكين.
เราไม่ได้ให้อาหารแก่บรรดาผู้ขัดสน
وكنا نخوض مع الخائضين.
และพวกเราเคยมั่วสุมอยู่กับพวกที่มั่วสุม
وكنا نكذب بيوم الدين.
และเราเคยปฏิเสธวันแห่งการตอบแทน
حتى أتانا اليقين.
จนกระทั่งความตายได้มาอย่างเรา
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
ดังนั้นการช่วยเหลือของบรรดาผู้ช่วยเหลือจะไม่เกิดประโยชน์อันใดแก่พวกเขา
فما لهم عن التذكرة معرضين.
ดังนั้นเกิดอะไรขึ้นแก่พวกเขา โดยที่พวกเขาผินหลังออกห่างจากข้อเตือนสติ
كأنهم حمر مستنفرة.
ประหนึ่งว่าพวกเขาเป็นลาเปรียวที่ตื่นตระหนก
فرت من قسورة.
หนีจากเสือสิง
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
แท้จริงทุกคนในหมู่พวกเขาต้องการที่จะมีแผ่นบันทึกยื่นมาให้เขา
كلا بل لا يخافون الآخرة.
ไม่เลย ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังไม่เกรงกลัววันปรโลกอีกด้วย
كلا إنه تذكرة.
ไม่เลย แท้จริงนั่นคือข้อเตือนสติ
فمن شاء ذكره.
ฉะนั้นผู้ใดประสงค์เขาก็จะรำลึกได้
وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
และพวกเขาจะไม่รำลึกได้เว้นแต่อัลลอฮ์ทรงประสงค์พระองค์เท่านั้นคือพระเจ้าแห่งการยำเกรงและพระเจ้าแห่งการให้อภัย